ครับนานาเนี่ยครับหมายประตูน้ำครับผมเขื่อนลำปาวครับ เดี๋ยวเราจะมาลองล่ากระสูบดูครับผม ไม่รู้ว่าจะมีแต้มมีไซส์หรือเปล่านะโดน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  มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ โดนโดน โดนโดน มาแล้วครับ กระสูบเล็ก เป็นแต้มครับผมโอเคครับเดี๋ยวตามตัวนี้ครับ ก็โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับผมอยู่กับผมแบงค์ BF ครับเช้าวันนี้ครับผมก็ออกมาสายครับกะว่าจะไปดูหมายกระสูบครับผมเมื่อวานผมลองไปเซิร์ฟดูแล้ว มีตัวมีแต้มครับผมกะว่าจะไปหมาย เป็นประตู เขื่อนลำปาวครับผมไม่รู้ว่าจะมีแต้มมีไซส์หรือเปล่านะครับ โอเคครับผมไปลุยกันเลยครับ บรรยากาศครับนานาเนี่ยครับหมายประตูน้ำครับผมเขื่อนลำปาวครับ เดี๋ยวเราจะมาลองล่ากระสูบดูครับผม ไม่รู้ว่าจะมีแต้มมีไซส์หรือเปล่านะเมื่อวานผมมาได้4-5 ตัวครับผมอยู่จุดนี้ครับผมเดี๋ยววันนี้เช้านี้เราจะมาลองตรงนี้ครับผมมีเวลาไม่มากครับผมเช้านี้ โอเคครับผม หาแต้มหาแต้มโอเคครับ ไล่โฉบมา ไล่โฉบอะไร สวยหน่อย ไล่มา ไอ้มันติดหินเด้ ที่ติดหินเฝ้าของ หลุดถึงแล้วโดนครับ โดนโดนโดน โดนโดน มาแล้วครับแต้มแรก โอเคเปิด โอ้ยหลุดพอดี เจิด แต้มแรกครับผมเช้านี้ นี่ครับ กระสูบเล็ก เป็นแต้มครับผมโอเคครับเดี๋ยวตามตัวนี้ครับไอ้ว่ามาวะเก็บนะ เก็บนะ โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้ขออนุญาตเก็บครับผม โอเคครับ อะไรเนี่ย
ตัดหัว
ยิงขาไปเลยเปลี่ยนเงี้ยสีฟ้าใหญ่มา
เอาวะ
เนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ย
20 โลสบาย
โอ้โห
ใช่
ย้ายไปฝั่งนี้
ยืนตีถึงไปเลย
บัวแล้วเนาะ ป่านี่อะไรเองเลย โอ้ยโดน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 
มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ ยีด ใครเพิ่งกด เอาไปแล้วกัน โอ้น แต้มที่สองโอ้ไซส์ใหญ่กว่าเดิมอยู่นะ อุ้ย กรอบปากพอดี นี่ครับผม ไซส์สวยแล้วตัวนี้ ไซส์สวยเอาเรื่องนะ โอเคแต้มที่สองแต้มที่สองโอเคครับผมตามตัวนี้ครับ